สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบ สามสิบหกงวด สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ยี่สิบสี่ งวดนะครับ สามพันสองร้อยยี่สิบแปด โลนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ไม่ได้กอไม้นะครับ ไม่ได้ลำอะไรกับไม้เลยครับ คือไม้เดิมๆนะครับ ใครคิดว่าแพงก็ผ่านแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะวันนี้เดี๋ยวผมพามาดู PCX นะครับหนึ่งห้าศูนย์นะครับ โฉมสองพันสิบ อ่าน่าจะอยู่ประมาณสิบแปด สิบเก้านะครับนี่สีขาวดำ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูมือสองนะครับว่า ราคามันอยู่เท่าไหร่นะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับ ก็มาตามสภาพนี้เลยนะครับรถวิ่งได้ สามพัน นะครับสองร้อยเดี๋ยวผมเปิดดูเลขไมล์ชัดๆไปเลยนะครับว่าเท่าไหร่กันแน่นะครับ นี่หน้าปัดเรือนไมล์ก็มามาแบบนี้เลยครับ สามพันสองร้อยยี่สิบแปด โลนะครับอันนี้ยังไม่ได้ไม่ได้กอไม้นะครับไม่ได้ลำอะไรกับไม้เลยครับคือไม้เดิมๆนะครับไม้ติดรถเลย ราคานะครับอยู่ หกหมื่นนะครับห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวรายละเอียดว่ากันท้ายคลิปนะครับราคาอยู่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสภาพนี้เลยนะครับดูรอบๆนะครับว่าระบบไฟ เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อใครสนใจนะครับแล้วก็กำลังหาอยู่นะครับ เรามาเริ่มมาจากยางหน้าเลยนะครับดูยางหน้าเหลือๆนะครับ ดอกแน่นๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะมาสภาพนี้เลยนะครับตามสภาพเลยนะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ นี่เป็นยางมิชลินเหมือนเดิมยังเดิมๆอยู่เลยครับยาง ดอกแน่นๆนะครับดูโช้คหน้านะครับไม่มีรั่วไม่ซึมทั้งสองข้างนะครับโช้คนะครับไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะครับ อ่าผมจับดูนะครับ นี่ ผ้าเบรกนะครับเหลือๆแน่นๆเลยนะครับผ้าเบรกจานเบรกไม่มีร่องไม่มีมีรอยนิดหน่อยนะครับใช้งานตามการใช้งานนะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัวคอมไบเบรกนะครับตัวหนึ่งร้อยห้าสิบดูแฟริ่งนะครับดูชุดสีช้าๆอันนี้ไม่ล้างเลยนะครับสภาพตามนี้เลยครับ ก็มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยเนาะเพราะว่าตามการใช้งานนะครับดูไฟหน้า นี่นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่ดู fairing fairing นะครับไม่มีรอยมีรอยนิดหน่อยไปทำการใช้งานอยู่แล้วนะครับมันเป็นรอยแบบขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวน่าจะล้างทำความสะอาดน่าจะเนียบมากนะครับ นี่โช้คหลังเพราะว่ารถสภาพไม่ได้ล้างเลยนะครับเดิมๆยางหลังก็แน่นๆนะครับ ปียางเนาะหน้าหลังเดี๋ยวผมหาปีก่อนครับ สัปดาห์ที่ยี่สิบสองนะครับ สองพันสิบแปดนะครับยาง โอเคนะครับ นี่ดูรอบคันนะครับ ทะเบียนก็หนึ่งกกนะครับหนึ่งเจ็ดสองหกนะครับ เนียนมากนะครับ ถามว่าถ้าไม่ได้ล้างสภาพนี้ผมว่าดีมากเลยนะโอ้มีจุดหนึ่งนะครับจุดนี้ นี่เป็นรอยนิดนึงนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนให้นะครับเขาเปลี่ยนให้เขาซื้อของแท้มาเปลี่ยนให้เลยนะครับผมถามแล้วนะครับ นี่เบาะก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ดูใต้เบาะนิดนึงนะครับ นี่ใต้เบาะนะครับอุปกรณ์ น่าจะเตรียมทำการเปลี่ยนตอนนี้แหละนะครับ ถอดเปลี่ยน ก็เอามาให้ดูก่อนนะครับเผื่อใครสนใจเนาะเครื่องมือมีมาให้ ในถุงแน่นๆเลยครับครบทุกอย่างนะครับมีให้ครบเลย แล้วก็รีโมทนะครับรีโมทมีมาให้สองดอกนะครับ นี่เราไม่ต้องไปเพิ่มใหม่ด้วยนะครับใช้งานได้เลยนะครับสองอันนี่ นี่นะครับมีรีโมทให้สองดอกแบบนี้เลย ใช้ได้ทั้งสองอันเลยนะครับรีโมท นี่ นี่นะครับ มาดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ระบบไฟใช้งานได้ทุกอย่างหรือเปล่านะครับเผื่อใคร สงสัยเนาะเดี๋ยวผม เปิดให้ดูนะครับ นี่ อ๋อถึงระยะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ ไฟเลี้ยว นี่ระบบไฟเลี้ยวนะครับ แต่นะครับ นี่ไฟสูงไฟต่ำใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่อง ฟังเสียงนิดนึง นี่เงียบกริบเลยเงียบเงียบกริบเลยนะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ดูนะครับ นี่ รถ สองพัน โลนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาเพิ่มเติมนะครับระบบ Idling Stop นิดนึงนะครับว่าทำงานได้จริงไหมนะครับเผื่อ ใช้เอาไปแล้วนะครับใช้งานไม่ได้นะครับนี่กดตัวนี้นะครับระบบ Idling Stop เดี๋ยวผมลอง ปิดนิดนึงนะครับ นี่นะครับระบบ Idling Stop ทำงานปกติ นะเดี๋ยวผมลองปิดนิดนึงนะครับ นี่ใช้ได้ละ ถ้าเราไม่บิด มันก็ดับเหมือนเดิมนะครับนี่คือระบบ Idling Stop นะครับ นี่พอปิดคันเร่งปุ๊บมันก็ติด พอเราไม่บิดมันก็ดับแต่นั้นเองนะครับ นี่ใช้งานปกตินะครับถ้าใครไม่อยากให้ดับก็ปิดตัวนี้ซะระบบ Idling Stop นะครับ โอเคนะครับ เครื่องยนต์นะระบบไฟเลี้ยวไฟอะไรฉุกเฉินทำงานทุกอย่างนะครับ อ่ะดู นี่ไฟหน้านะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟท้ายนะครับ นี่เดี๋ยวผมลองใช้ไฟ welcome light ให้ทุกท่านดูนะครับมันใช้งานได้ไหมนะครับ มาเดี๋ยวไฟ welcome light นะครับเวลาเรา จะใช้รีโมทนะครับเรากดปุ๊บไฟนี่ยังติดอยู่ไหม นี่เห็นไหม เนี่ยยังใช้งานได้ด้วยนะครับไฟ welcome light เนี่ยใช้งานได้เลยระบบไฟใช้งานได้ปกติ นี่เห็นไหม ไม่มีปัญหานะครับ นี่โช้คหลังนะครับโช้คหลังไม่มีแตกไม่มีรั่วไม่มีซึม ปกตินะครับ ก็คือเปิดถังนะครับนี้เปิดได้ปกตินะครับไม่ติดไม่แน่นนะครับไม่ล็อกไม่อะไรเลยนะครับกดออกเลยนะครับดู นี่สภาพแบบกริบกริบนะครับ ราคานะครับเดี๋ยวมาดูตารางการผ่อนเลยดีกว่านะครับ ภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ ราคานะครับอยู่ หกหมื่นห้าพันบาทนะครับใช้เงินดาวอยู่หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ นี่ ส่งสามสิบหกงวดนะครับสองพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบ สามสิบหกงวดสองพันเก้าร้อยแปดสิบ ยี่สิบสี่งวดนะครับ ก็ใครสนใจนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สองนะครับ ทรงเกษตรยนต์อันนี้คือถ้าดาวผ่านร้านนะครับ มันจะมีเป็นเรทผ่านร้านกับซื้อสดนะครับเพราะว่าไฟแนนซ์มัน ก็คือต้องดาวผ่านร้านแล้วก็ซื้อสดเท่านั้นนะครับ ซื้อสดนะครับราคา หกหมื่นห้าพัน บาทใครคิดว่าแพงก็ผ่านแล้วกันนะครับถ้าใครคิดว่าชอบหรืออยากได้ลองคอมเมนต์มานะครับแล้วก็ โทรมาถามก็ได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า สองเนาะ นะครับ หรือว่าใครว่ามันแพงไปนะครับหรือว่ายังไงก็ผ่านนะครับไม่ไม่บังคับกันนะครับ ก็เห็น หลายๆคนอยากเห็นเนาะอยากได้นะครับ เพราะว่ารถตัวใหม่เลิกผลิตไปแล้วนะครับตัวนี้ ก็จะมีเป็นตัวหนึ่งร้อยหกสิบไปเลยนะครับ นี่เราเดินดูรอบคันเลยนะครับ ก็ชิ้นไหนที่เป็นรอยนะครับ เขาบอกว่าเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะเป็นของใหม่นะครับ ก็สภาพก็เหมือนใหม่นะเนาะเพราะว่ารถมันแค่สามพันกิโลเอง ใช้งานน้อยมากนะครับรถคันนี้ อ่าเป็นของเจ้าของรถนะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับชาวต่างชาติเขาซื้อไปแล้วนะครับเขาไม่มีเวลาขับไม่มีเวลาขี่นะครับก็เลยต้องจอดอย่างเดียวนะครับ เขาเลยเห็นจอดไว้ไม่มีอ่าไม่ได้ใช้เขาเลยเอามาขายนะครับ บอกกันตรงๆเลยเจ้าของชื่ออะไรเนี่ยอาเธอร์อาเธอร์สักอย่างเนี่ยผมเปิดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้นะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้ นี่ก็จะมีสมุดนะครับรับประกันเครื่องยนต์นะครับยังเหลืออยู่นะสมุดรับประกันนะผมจะบอก การรับประกันเครื่องยนต์อะไรบ้างครับยังเหลือ เปิดให้ดูเลยครับ ฟรานนะครับฟรานอาร์เธอร์ อาร์อาเธอร์ อะไรสักอย่างนี้แหละเนาะนี่ครับ นี่ มีสมุดรับประกันมีคู่มือนะครับมีกุญแจให้สองดอกนะครับ ก็ถามว่าสภาพดีเนาะ อันนี้รอยช่างเขากำลังจะเปลี่ยนนะครับตัวนี้ตัวหลัง เขาน่าจะเปลี่ยนให้ได้ตัวนี้ครับเป็นรอยนิดเดียว ก็สนใจนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับหรือว่าโทรไปถามได้เลยนะครับ ขอเป็นคนโคราชก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่จะออกผ่านร้านนะครับขอเป็นคนโคราชนะครับ ถ้าคนโคราชนะครับสามารถมาดาวที่ร้านได้เลยนะครับ ตอนนี้มีอยู่เห็นมีอยู่คันเดียวนะครับ นี่ระบบเตาแก๊สก็ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับระบบนี้ นี่สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบนะครับหรือว่าอยากได้ เข้ามาดูได้เลยนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวรีรถ รุ่นแบบอื่นหรือรุ่นใหม่ๆเนาะที่ว่า นำเข้ามาจอดขายนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับหรือว่าใครอยากดูรุ่นไหนก่อนนะครับหรือว่าอยากดูตารางการผ่อนรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาถามแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม